คิคิไคไค Nazo no Kuro Manto ภาคหนึ่ง ปริศนาผ้าคลุมดำ ตลับพิเศษ repro เพิ่มสูตรจำนวนตัวไม่มีหมด และใช้ท่าไม้ตายได้ไม่จำกัด หลังจากพลังชีวิตหมด เราจะตาย แต่จำนวนตัวจะไม่ลดเล่นได้ยาวๆเลย และลองกดใช้ท่าไม้ตาย ก็ใช้ได้ตลอดไม่หมดเหมือนกัน ตัวเกมเล่นได้สองคนพร้อมกัน เราจะรับบทเป็นมิโกะศาลเจ้าชื่อว่าซาโยะ กับทานุกิชื่อมาคุเนะ ออกเดินทางปราบภูตผีปีศาจที่ออกมาอาละวาด ตลับนี้เป็นงาน repro กรอบใช้ของแท้ซุปเปอร์ฟามิคอม สติกเกอร์หน้าและหลัง พิมพ์ใหม่ แผ่น พี ซี บี ใช้ของแท้ซุปเปอร์ฟามิคอม เปลี่ยน ไอ ซี ใหม่เป็นตัวเกมคิคิไคไค และเพิ่มสูตร คราวนี้ก็เล่นกันได้สนุกไม่หัวร้อนอีกแล้ว ชวนเพื่อนลูกหลานมาเล่นกันได้ยาวๆเลย